ถือเป็นความร่วมแรงร่วมใจครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์วงการบันเทิงไทย ที่ศิลปินดารานักร้องทั่วฟ้าเมืองไทย มารวมตัวกันแบบไร้ค่ายไร้สังกัด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในภาพมิวสิกวิดีโอเพลง ขอความสุขคืนกลับมา โครงการพิเศษที่บริษัทอสมทจำกัดมหาชน และรายการ Nine Entertain จัดขึ้น เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจคืนสู่คนไทยท่ามกลางวิกฤตความขัดแย้ง และสร้างความเสียหายของบ้านเมือง หลังผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายค่ะ
ผม รู้สึกดีใจกับวันวันนี้มากครับ เพราะจะเห็นรอยยิ้มของคนไทยทั่วประเทศ กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับทุกคนก็พร้อมอยู่แล้วสำหรับในเรื่องราวของความสุขที่จะร่วมแรงร่วมใจกันทำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่ดูแล้วผลจะเกิดขึ้นกับแผ่นดินเนี่ยทุกคนก็พร้อมใจกันศิลปินดาราเยอะแยะมากมายนะฮะ
เอ่อเอรู้สึกว่าอย่างน้อยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะที่ที่ได้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของคนในวงการบันเทิงแล้วก็เชื่อว่าประชาชนทั่วไปก็เหมือนกับพวกเราที่อยากจะเห็นความสุขอยากจะเห็นความสงบสุขกลับมาเหมือนเมืองไทยในวันเก่าๆอะค่ะ
ถึงมันเป็นสิ่งที่เล็กน้อยที่เราทำแต่มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับฝนก็รู้สึกว่าน่าน่าน่าจะเป็นบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งที่ จะเป็นอมตะแล้วก็เป็นเพลงปลุกใจแล้วก็เป็นเพลงปลอบขวัญให้กับคนไทยตลอดไปนะคะ
รู้สึกดีมากครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนแทน เพื่อนๆศิลปิน นักร้อง ดาราทุกๆคนนะครับ ที่วันนี้มันรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว เราไม่มีค่ายเราไม่มีอะไรเลย แล้วก็ นั่นแหละครับ ผมว่าทุกคนรู้ตัวอยู่แล้วว่าต้องมา มันเป็นสิ่งที่มันต้องทำอ่ะ
แต่ก็ต้องเรียนตรงๆว่าก็คงจะมีหลาย ๆ ความรู้สึกปนกันนะครับ ก็คือเราเราผ่านเรื่องที่เลวร้ายมา ก็คงจะมีความสับสนความเศร้า แล้วก็หลาย ๆ ความรู้สึกปนกันนะครับ แต่ผมเชื่อว่า จากจุดนี้นะฮะก็ก็ในในฐานะที่เป็นเป็นหนึ่งในในตัวแทนของใจคนไทยทั้งหมดนะครับ ว่าสิ่งที่เราอยากได้ก็คือความสุข เราอยากได้ความสุขความสงบกลับคืนมาอย่างเร็วที่สุดนะครับแม้ว่าจากนี้ไปมัน หนทางมันจะยากขนาดไหนก็ตาม ผมเชื่อว่า ด้วยกำลังใจที่เราพร้อมที่จะเปิดใจให้กันซึ่งกันและกันเนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าเรารักกันยังไงก็ผ่านไปได้
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าพวกเรานักแสดงศิลปินเนี่ยจะรวมมาได้ขนาดนี้ทุกคนพอบอกคำเดียวที่ทุกคนมาช่วยกันเต็มที่เลยไม่น่าเชื่อเลยนี่เห็นถึงความสามัคคีของพวกเรานักแสดงนะคะ
นี่ผมบอกตรงๆเลยนะคนบันเทิงที่มารวมกันอย่างเงี้ยเวลาจ้างเขาไม่ค่อยมานะครับแต่ว่าถ้าทำอะไรเพื่อสังคมทำอะไรเพื่อประเทศชาติเนี่ยจะมาแล้วมาอย่างเต็มใจ นะครับมาด้วยด้วยด้วยจิตใจจริงๆมาเทใจให้จริงๆมีฝรั่งเคยพูดไว้ผมเคยจำได้ผมเคยตอนที่เป็นสึนามิ เขาบอกว่าคนไทยมีอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดในโลก คือความสามัคคี นะครับอยากให้จำตรงนี้เอาไว้
และที่น่าภูมิใจมากกว่านี้ก็คือว่าวันนี้เราคนมาทั้งวงการเลยครับแล้วก็ไม่มีการแบ่งอะไรทั้งสิ้นไม่มีแบ่งประเภทนักร้องนักแสดงค่ายทุกอย่างไม่มีกำแพงตรงนั้นอีกแล้วเรามาช่วยกันครับสิ่งที่สำคัญก็คือเรามาเยียวยาหัวใจซึ่งกันและกัน
รวมตัวกันวันนี้ในช่วงระยะเวลาไม่เกินสามวันที่ รวบรวมมาได้แต่ทุกคนมาด้วยใจอยู่แล้วนะครับมาด้วยใจอยากจะเห็นบ้านเรากลับกลายไปเป็นสยามเมืองยิ้มเหมือนเดิมครับ
มิวสิกวิดีโอเพลงขอความสุขคืนกลับมา ยังถือเป็นการรวมใจของผู้กำกับและคนทำงานเบื้องหลังอีกหลายท่าน ที่เต็มใจมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์ของขวัญชิ้นพิเศษนี้ โดยหวังให้เพลงนี้เป็นความสุขเล็ก ๆ ที่จะคืนสู่คนไทยในยามที่อยู่ในห้วงแห่งความทุกข์และกลับมาเป็นสังคมที่มีความสุขและรอยยิ้มดังเดิมค่ะ